ล่าสุดปรากฏว่าก็มีคนเป็นห่วง ห่วงท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นไข้ ห่วงสถานภาพประชาชนไทยที่วันนี้และใครจะมานั่งแก้ปัญหาประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้าวของแพงข้าวยากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับหุ้นก็ตกแล้วตกอีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องดูแลเรื่องพลังงานแรงงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับราคาไฟค่าแพงอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนะเงินดิจิตอลดิจิตอลอะไรก็แจกยังไม่ครบเลย แล้วก็ไม่มีเงินจะแจกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สอจะไปกู้เงินแต่ปรากฏกู้ไม่ได้เต็มเพดานเอาชิบหายละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะคะสังคมการเมืองเศรษฐกิจชิบหายหมดแล้วตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีความเป็นห่วงใช่ค่ะมีความเป็นห่วง ห่วงประเทศชาติตอนนี้มีคนเสื้อแดงแล้วก็ไอ้พวกกีกี้ทั้งหลายห่วงท่านนายกรัฐมนตรี ห่วงว่าห่วงว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะทำยังไงดี ถ้าเกิด สามสิบ เมษายนนี้ พ่อของท่านนายกรัฐมนตรีหนีไปก่อนวัยอันควร หนีไปก่อนวันอันควร ฉันก็บอกแล้วไอ้กรณีที่ไปปราศัยอยู่ที่เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงใหม่ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเทศบาลไอ้เรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นไอ้เรื่องอะไรต่างๆไม่ต้องไปเสือกมากหรอกปราศัยอยู่เชียงใหม่ปราศัยอยู่เชียงใหม่นอนอยู่ที่อำเภอแม่ริม แล้วทีนี้แม่ริมกับแม่อายกับชัยปราการห่างกันแค่ชั่วโมงเดียว แต่จริงๆแล้วทักษิณแซ่อวยสามารถขับรถได้ทีเดียวประมาณสามสิบนาทีออกปางช้างปุ๊บโผล่ตรงอีกแป๊บหนึ่งนู่นค่ะไปแดนกะเหรี่ยงแดนไทยใหญ่ออกไปอีกแป๊บหนึ่งขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากนั้นปุ๊บไปฮุนเซนค่ะนู่นค่ะวันนี้อาจจะพักอยู่ที่บ้านฮุนเซนแล้วก็ได้นะ ทำไมล่ะก็ถ้าเกิดอยู่ที่แม่ริมถ้าเกิดจะหนีอ่ะแป๊บเดียววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะดูซิวันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้า ไหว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  ป่านนี้จะเหลืออยู่ไหมพ่อมึงอ่ะ เออ ขอประกาศไปถึงกองกำลังผาเมืองขอประกาศไปถึงกองกำลังผาเมือง อะไรนะ กำลังผาเมือง กองกำลังผาเมืองกองกำลังผาเมืองมึงหยุดจับกะเหรี่ยงแป๊บหนึ่งหยุดจับพม่าแป๊บหนึ่งมึงไปนั่งจับไอ้พวกที่นักโทษหนีหนีคดีดีกว่างานนี้จับแล้วรวยจับแล้วรวยเชื่อกูจับแล้วรวย ทำไมล่ะมันจะขอต่อรองให้ปล่อยปล่อยด้วยการปล่อยด้วยการเอาของยัดใส่กระถุงปุ๋ยให้มึงนะ <laughs> มันก็จะขอต่อรองไงทำไมล่ะไปที่ไหนก็หิ้วถุงขนมเชื่อกูดิ ไปที่ไหนก็หิ้วถุงขนม ทางลงของตุ้งติ้งจะไปแบบเศรษฐีหรือเปล่าคือไม่ต้องมีคดีติดตัว <laughs> มึงจะไม่มีได้ยังไงที่ดินยายเนื่องมึงคืนหรือยังถ้ายังไม่คืนนั่นแหละคดีติดตัว มึงจะมาสวยๆรวยๆได้ยังไงกันแหม หมื่นสามพันล้านยังแจงไม่ได้เลยณเวลานี้ปปชกำลังสอบอยู่ว่าหมื่นสามพันล้านเป็นเงินที่ได้มาจากใดมรดกที่ได้มาจากไหน รองเท้ากุชชี่รองเท้าเอ่ออะไรต่างๆคู่ละสี่แสนแปดของมึงอ่ะเขากำลังดูอยู่ว่าเงินเนี่ยเอาที่ไหนไปซื้อ อ๋อก็รู้ว่าพ่อรวยแม่รวยหลังจากที่เคยจนวิ่งแลกเช็คมานะแต่ขณะเดียวกันพ่อมึงอ่ะ โดนสี่หมื่นสามพันล้านกรณีที่รวยผิดปกติเพราะฉะนั้นไอ้หมื่นสามพันล้านที่เอาไปให้ลูกคนสุดท้องเนี่ยรวยมาแต่ใดละไอ้ลูกทุกคนสุดท้องเนี่ยเออเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ปปชต้องสอบอยู่แล้วก็สอบอยู่แล้วก็สอบต่อ อืม โอเคนะจบไป ตอนนี้บรรดาพวกทหารตำรวจชุลมุนกับการไปจับว้าแดงอืมมึงระวังนะอีว้าแดงในเรื่องหนึ่งแต่อีเรื่องเสื้อแดงตัวพ่อเนี่ยกำลังจะหนีออกชัยปราการเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะพวกมึง ทำไมดร.มริกามั่นใจกูมั่นใจแม่อาย ดร.มริกามั่นใจแม่อายทำไมล่ะแม่อายอยู่ใกล้แม่ริมแม่ริมคือบ้านเขาที่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นออกไปที่แม่ริมจากแม่ริมไปแม่อายประมาณสามสิบนาทีมึงกูว่าด่านชายแดนตรงนั้นแหละ จับตาอยากกระพริบ <laughs> โอ้ยกูสงสารมากเลย สงสารประเทศไทยกูสงสารพ่อและลูกหน้าเหลี่ยมแม้อหังกาอยู่แป๊บเดียว เจ็ดเดือนแปดเดือนไปซะแล้ว แม่ ทำท่าอหังกาบ้าบินอยู่แป๊บเดียวไปซะละมึง โอเคค่ะตามนั้นแหละล่าสุดนายกรัฐมนตรีประเทศสมมุติประเทศหนึ่งกูไม่ได้หมายถึงประเทศไทยอะนะน่าจะไข้กลับ เขาไข้กลับไปแล้วนะกลับอีกรอบหนึ่ง กลับอีกรอบหนึ่งคือวันพรุ่งนี้เชื่อเถอะว่าจะต้องลาการประชุม ลาการประชุมมึงเชื่อกูสิว่าต้องลาการประชุมมึงเชื่อกูไหม ลาการประชุมว่าลาการประชุมว่ากูไข้แดก